อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS อาหารไทยเลิศไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้เลยค่ะ เริ่มกันที่อัคนีอาหารไทยสี่ภาค รสชาติต้นตำรับ เมนูแนะนำไส้กรอกปลาแนมอร่อยมาก มาต่อกันที่จิรการ อาหารไทยสมัยรัตนโกสินทร์หลนปลาร้าปลาบู หอมกลิ่นเครื่องสมุนไพรครบจริง ๆ และหอมปลาร้ามาก ๆ เรือนรถ นั่งชิลริมน้ำบรรยากาศดีๆ โดยเฉพาะหมี่กรอบโบราณอร่อยจริง ๆ หรือจะมาที่สวนตาล อาหารไทยพื้นบ้านสูตรเด็ดจากจังหวัดเพชรบุรี แกงคั่วปูใบชะคราม ถูกใจคุณแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่จินเจอร์ฟาร์ม ใครสายหมูกรอบ lover อันนี้แนะนำเลยค่ะ เพราะเขาได้รับมิชลิน 5 ปีซ้อน และวีแกนมหานคร กับเสน่ห์บ้านไม้อายุกว่า100 ปี เอาใจสายรักสุขภาพ ข้าวซอยวีแกนหรีดการันตีเลยค่ะ เหมาะมากสำหรับคุณลูกค้า AIS นะคะ เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนนคุณได้ส่วนลดเลยหรีดการันตีให้เป็นอร่อยเลิศ